น้ำมือบอลน้ำมือเท่าไหร่
ฮะเออเออที่เล่นน้ำมัน
เราเจอคุณป้าแล้วทุกคนนะคุณป้าน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้เมื่อกี้เอาไปเย็นหนึ่งอะ
ฮะ
เมื่อกี้เอาไปเย็นหนึ่งอะ
โอ้ยบ่ปล่อยยาวไปนั่นแหละ
ไปตรงนี้ละเอาไปไหมที่ไปให้ผมต้องห่วง ด้านหลังนี่เป็นบ้านน้องจำปากับชายกิจนะ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่เพราะว่าต้องทำการเลิกลากันไปแล้ว จำปาไปอยู่กับลุงมั่นแล้วพี่นะลุงมั่นก็คือพ่อของน้องนะ
เราได้ข่าวบ้างไหม
ก็ปกตินะก็ชายกิจก็ไปเจอพ่อน้องมาอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ FC แม่แม่ FC ที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะก็ขอยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่เห็นว่าพี่แฝดนัดกับออมไว้นะคะบอกว่าจะพามาหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้าน
สายหมอกครับผมฝนตกแล้ว
ใช่จริงๆแล้วออมเนี่ยก็เคยมาครั้งหนึ่งมาเยี่ยมน้องกิจเนาะแต่ว่าไม่เคยทัวร์ในหมู่บ้าน
ใช่
เห็นแค่ปลายปลายท้ายๆหมู่บ้านเท่านั้นเองนะแล้ววันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยก็เราไม่ได้มีอะไรหรอกเราจะมาเยี่ยมที่นี่มาดูว่าที่เนี่ยมีอะไร
เป็นไปได้ก็ต้องค้างอ่อมเพราะว่าฝนตก
ฝนตกแล้วทุกคนโอเคเปิดคลิปได้แป๊บเดียวเดี๋ยวออมขอตัวเดินเข้าไปในหมู่บ้านก่อน
มีของมาฝากกันด้วย
ไป
ไป เปียกแน่เปียกแน่
วันนี้เราก็มีของมาฝาก คุณลุงใช่ไหมเขาอยู่ที่นี่นะ
ใช่ใช่ใช่ คุณลุงแล้วก็มีเบบีคนหนึ่งหนูน้อยนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้อ่อมขอหลบเข้าไปในกระต๊อบก่อนนะแป๊บนึงนะ เหมือนเขาจะปลูกสับปะรดนะ
ต้นเป็นไงบ้างพี่ มันเป็นไงนะ
อะไร
เป็นสับปะรดที่
อันนี้ก็
จะเอาไว้ส่งทางรับแลหรือเปล่าไม่รู้นะอ่อมนะ
เราจะเดินไปหลบฝนในหมู่บ้านนะ หมู่บ้านค่อนข้างที่จะ สงบนะ
จริงๆนี่สงบมากทุกคน
เจริญ เจริญหูเจริญตามาก
ภูเขาล้อมรอบอ่อม สวัสดีครับ เจอแล้วหนึ่งท่านครับ หุงต้มข้าวหรือเปล่านะ
หมากัดไหมอ่ะ
ถึงหมู่บ้านแล้วครับผม
ฝนตกแล้วอะ ตอนนี้พวกเราก็มาหลบฝนไม่ลำบาก
เราลำบากหรือเปล่าเนี่ย
ชอบ
ชอบเหรอชอบความลำบากเหรอ
ใช่ ฮะไม่ได้ชอบความลำบากแต่รู้สึกว่ามัน
ชอบอยู่กับพี่
ท้าทาย
โอ้ยคิมินาโตะนิโกะนะ
<laughs>
ร้องเพลงเรือพุทธศิลป์นะ ทุกคนครับรู้สึกว่าตอนนี้หนาวแล้วอากาศเย็นมากนะอ้อมเนาะดีกว่าบ้านเราเยอะทุกคนดูดิ
อากาศเย็น ฝนตกหนักมากพี่ไปไหนไม่ได้เลย
เออ
แต่ที่นี่บ้านมีหลายหลังนะ
เห็นว่า น้องอ๋อมเขามีการสร้างบ้านให้ชายกิจหลังนะ กับน้องจำปา
ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันก็ต้องเลิกกันไปแล้วเขาก็เลยแบบ ก็เลยไม่มีใคร
ให้คนอื่นไปอยู่เงี้ยเหรอ
ใช่ไม่รู้ใครอยู่ตอนนี้นะแต่เป็นบ้านหลังใหม่
มีการสร้างบ้านหลังใหม่แต่เราจะต้องพาไปดูแต่ว่าตอนนี้ฝนตกพี่เราแพนกล้องเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็มีแค่ไม่กี่หลังนะตอนนี้
โอเคครับพี่ๆแล้วเราค่อยเดินไปที่อื่นนะ
เหมือนมีอะไรอ่ะ พระพิฆเนศเหรอ
ที่เขาบูชาที่นี่
อืม
หนาวหนาวกว่าบ้านเราเยอะเลย มันอยู่ในหุบเขาน้องอ๋อมเข้าใจปะ ภูเขาล้อมรอบอะแล้วไอเย็นของน้ำของไอหมอกอะมันอยู่
อืม
รอบๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยทุกคนครับเสียงน้ำดังมากๆเสียงน้ำเนี่ยดังมากเพราะว่าเขาไปอยู่ใกล้น้ำอะเราอาจจะพูดอะไรไม่เรื่องเลย รอให้คนอยู่ก่อนผมจะพาพี่ FC ไปดูว่าน้ำมันหนักยังไง
อืม
น้ำเยอะมาก
เสียงน้ำดังมากแล้วก็แรงมากเลยไม่รู้เป็นน้ำป่าแบบไหลหลากแบบลงมาหรือเปล่าแบบ
น้ำป่า ใช่ใช่เป็นน้ำป่าไหลลงมา
เพราะว่าฝนเนี่ยตกติดต่อกัน3 วันและเนี่ยวันนี้วันที่3แล้ว พวกเราเนี่ยเข้าป่ากันไม่ได้เลยนะคะทุกคน
พี่ครับ หนาวจริงๆนะก็คลิปนี้อยากให้เป็นคลิปที่ทุกคนได้ดูแล้วชื่นใจไปกับเรานะเพราะว่าอากาศเย็นมากดูดิ ครับเย็นมากเย็นมาก ที่นี่ไม่ต้องแปลกใจนะ เขามีของอุปกรณ์บางอย่างที่ทันสมัยเพราะว่าเขามีการโคกันก็คือแบบมีการแลกเปลี่ยนระหว่าง ที่นี่กับคนในหมู่บ้านเราซึ่งพวกเขา แลกเปลี่ยนสินค้ากันของบางอย่างแลกเปลี่ยนกันได้นะ
อืม
ว้าวฝนตกหนักมากพี่ FC โชคดีเรามาถึงก่อนนะ
ไม่งั้นเปียกแน่
ไม่งั้นเราแฉะแน่อย่างเงี้ยเราแฉะแน่นอนนะ
เพราะว่าตอนเดินมาก็ไกลอยู่พอสมควร
ใช่
แล้วยืนแค่ยืนเปิดชิปทางเข้าหมู่บ้านแค่นั้นแหละ เนี่ยเลยทุกคนกระหน่ำมาอย่างนี้เลย
เรียบร้อย
เปียกอยู่นะเนี่ย
เสร็จแล้วแล้วผมเสร็จมาแล้ว
อะไร
ทำไปผมเสร็จมาแล้ว
ไม่ใช่ ให้เป็นหวานใจเธอ
รองเท้าคู่กันด้วยดู
วันนี้ใส่รองเท้าคู่กันเพราะว่า เราซื้อคู่กันนะคะทุกคน
เราซื้อคู่กันเอาไว้เดินป่าเพราะว่า
เอาไว้ใส่เข้าป่า
FC เราเอ็นดูเรามากเอ็นดูที่เราแบบถ่ายคลิปด้วยกันใช่ป่ะเราก็ต้องทำอะไรแบบให้มันแบบ match กันหมวกอย่างเงี้ย ฝากพี่ FC นะครับผมเข้าไปดูทั้งสองช่องนะเพราะว่าช่องอ๋อมก็ถ่ายช่องผมก็ถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่อยากให้ทุกคนดูกันนะอยากให้แบบดูทั้งสองช่องเลยนะ ดูช่องใครก่อนก็ได้
อย่า ส่วนมาอ่อมเนี่ยจะชอบลงคลิปก่อนพี่แฝดเพราะว่าพี่แฝดเนี่ยเขาจะมีคลิป แบบเพราะว่าเขาถ่ายกันสองคนไง พี่แฝดเล็กแฝดใหญ่บางทีเขาก็แยกกันไปบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะมีคลิปแบบค่อนข้างที่จะ อ่า ล้าล้าหลังก่อนหอมนะมีคลิปก่อน
วันนี้พี่ เรารู้สึกว่าเราจะต้องอยู่กันที่นี่กันทั้งวันนะเพราะฝนตกหนัก เรามาค้างนี่ไหมนะ
ฮะ
ค้างได้เตรียมของกันไหม
อ๋อเหรอค้างเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวพี่ FC หาว่าผมไม่หาว่าชวน น้องอ๋อมนอน
ชวนสาวมา
ที่นู่นที่นี่แต่จริงๆแล้วอยากให้ทุกคน
ถ้าสมมติว่าถ้ามาเนี่ยอาจจะเอาเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเวลาออมไปไหนมาไหนเนี่ยบางทีออมจะสนิทกับพี่แฟนเล็กก็จะไปตลอดทุกคนก็คือความด้วยความไว้ใจอะเนาะเราก็จะไปด้วยกันแต่ถ้าไม่ไว้ใจจริงๆก็อาจจะแบบเอาเพื่อนผู้หญิงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบว่าไปกับ กลุ่มพวกผู้ชายเยอะๆอย่างเงี้ยอ๋อมอาจจะชวนพวกพี่แสงเดือนอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะเพื่อแบบเป็นเพื่อนกันไป เออต้องดูก่อนทุกคน แต่เรามีแผนนะที่จะไปเที่ยวภาคเหนือมีแน่นอนแต่ว่า
อืม ตอนนี้ผมมีเรามีแล้ว เราสองคนมีสปอนเซอร์แล้วก็มี
มี FC เป็นสปอนเซอร์ให้คนหนึ่งแต่ว่า
อ่ะ อืม
FC บอกว่าเดี๋ยว ใกล้วันไปเดี๋ยว จะ
หืม แต่ครับ เหมือนคุณป้าจะออกมานะ เอาพูดต่อเมื่อกี้จะเปลี่ยนอะไร
FC จะเป็นสปอนเซอร์
อืม
ถ้าวันไปเดี๋ยว FC จะไอ้นี่ให้
อืม
โอนตังมาอะไรเงี้ย
ช่วยเราค่าเดินทางกับเรา
เอาค่าค่ะ
ก็
ต้องขอบคุณมากๆเลย
เราขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเพราะว่า
ใช่
โอกาสที่จะได้ไปเที่ยวภาคเหนือของพวกเราเนี่ยยากเพราะอะไรการเดินทางที่ไกลแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะทุกคนครับ ใครที่ไปเที่ยวได้เงินน้อยๆเนี่ยไปเที่ยวได้เนี่ยมันก็จริงแต่ว่าบางทีอะเราอยากกินอะไรเราก็ต้องได้กินใช่ไหม
อืม
อยากนอนที่แบบโอเคหน่อยไม่อยากแบบนอนลำบากเกินอะ
แล้วก็
ทุกวันนี้เราอยู่
อีกอย่างนะ อีกอย่างอะเงินที่เรามีอะ สามารถไปเที่ยวได้นะแต่ว่า พอกลับมามันไม่มีเงินอย่างเงี้ยทุกคน
อืม
อีกอย่างอะเราทำคลิปอย่างเงี้ยเราต้องช่วยเหลือคนอะในป่า
อืม
เอาเงินตรงที่ตัวเองไปเที่ยวกันสองคนเนี่ยมาให้คนอื่นเขาดีกว่า
อืม
ชอบคิดอย่างนี้นะเพราะว่า
จะไปก็ไปไม่นานหรอกถ้าไปก็ไปแค่1
เออ
คืน2 วันไม่ก็2 คืน3 วันเงี้ยแล้วก็กลับ
อืม
อากาศดีมากพี่ FC พูดดูนะ ติดคอ
ก็ดูดก็ให้กินด้วย อร่อยนะ จริงๆนะพี่แฝดนะมากินกาแฟมาแล้วนะ เพราะออมเนี่ยตั้งใจไว้เอามากินในหมู่บ้าน
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะขอปิดกล้องก่อนแล้วก็รอ จนเจอพวกคุณป้ากันนะแล้วก็จะเอาของไปให้
อืม
ป้าเขานะครับผมนะ เดี๋ยว เราสองคนเนี่ย วันนี้ผมจะขอ ใช้ชีวิต1 วันที่นี่ในหมู่บ้านสายหมอก เพราะว่ามีบ้านที่เราสามารถขึ้นไปนั่งพักได้ ขออนุญาตลุงเขานะแล้วก็จะขึ้นไป จุดไฟผิงไฟกันเนาะบนบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตบนบ้าน ในหมู่บ้านสายหมอกที่แบบอบอุ่นมากๆพี่ๆน้องอ่อมเคยมาเนาะเคยมาหาชายกิจแต่ว่าไม่เคย survey หมู่บ้านใช่ป่ะ หมู่บ้านที่นี่ไม่ธรรมดานะ
ไม่เคยเข้ามาเลย
มี เขาเรียกว่าบ่อพญานาคแล้วก็เป็น ที่ที่พญานาคจะออกมาให้พร แล้วก็ให้คนชาวบ้านได้กราบไหว้กัน น้องเคยเจอยัง เป็นบ่อพญานาคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันนะพี่นะ ตกอีกแล้วทุกคนฝนตกอีกแล้วต่อเนื่องทุกคนไม่หยุดเลยนะ ตกนี้ทั้งวันทุกคนนะโชคดีเรามาถึงก่อนไม่งั้นนี่แย่เลยเนาะ ไม่งั้นผมกับน้องออมนี่เปียกกันเละแน่นี่ก็เปียกไม่น้อยเปียกเยอะไหม เอาเสื้อออกไหมล่ะจะได้แบบว่า แห้งง่ายขึ้น
ไม่เป็นไร
อุ้ยป้ามาแล้ว โทษครับป้านี่ครับป้าครับผมนะ นี่ น้ำมือบอลน้ำมืออะไร
<laughs>
ฮะ
น้ำมือนั่นเลยนะ
อย่าลืมเอากันท่องไอ้
ได้เหรอเหรอ
โอ้โอ้เลอะพอ
ไอ้หยองจีอ่ะฮะ
เออเออที่นี่มั้ง
เราเจอคุณป้าแล้วทุกคนนะคุณป้าน่ารักมาก
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้เมื่อกี้โอไปเยอะหนึ่งอ่ะ
อืม
ฮะ
เมื่อกี้โอไปเยอะหนึ่งอ่ะ
โอ้ไปบ่ปล่อยยาวไปนั่นแหละ
อย่างนี้ละ
โตก็มีด้วย
อ๋อโอเคยายบอกว่าเข้าพักได้เลยแล้วขอพักนะแล้วก็มีกระต๊อบให้อยู่ด้วยให้พักด้วยขึ้นมาพักได้เลยนะ
อืม อืม
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับนี่คุณยาย
จ้า
<chuckles>
เอาไม้เอาไม้อะ สบายดีปะ
สบายดี
ขอพูดไทยได้ก็ยังได้ไทยได้นะ
อืม
เดี๋ยวผมจะขอไปพักด้านล่างในบ้านกระต๊อบหลังด้านล่างนะครับผมนะ
จ้า จ้า
ไปทุกคนเราเจอคุณยายแล้ว
ปรับด้านล่างนะ
ไปพักด้านล่างกันเราไปดูน้ำด้วยไป
ได้
ขอบใจมากนะ
ค่ะ
ครับผม แต่บ้านที่นี่เย็นมากอากาศดีมากทุกคนนะ
นอนเล่นกันก็ได้เนี่ย เที่ยวละ
นี่ไง น้องหอม บ้านที่เราสร้างให้ใช้ที่เก็บน้ำจากป่า
เนี่ยเหรอ
ใช่
ยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะ
สวยไหมก็เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเอง
แล้วเพิ่งมารู้ข่าวเห็นว่าใช้กิจ
ใช่
ก็เข้ามาที่นี่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ดูดิสวยมากเลย
นี่รองเท้าแบบหนึบมากเลยอ่ะ
เห็นไหม
สั่งได้ที่ไหนเนี่ย
แอปดำหรือแอปตอกตอกแฟดรีวิวนะครับผมนะใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่เข้าไปอุดหนุนนะแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามฝากด้วยครับผมนะ แอปดำแฟดรีวิวนะครับผมแอปตอกตอกมีขายทุกอย่างที่คุณต้องการ
ส้นมันไม่ลื่นเลยอ่ะใครที่แบบชอบไปวิ่งไปออกกำลังกายนะ
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์คนไทยนะแอดด้าเนี่ย
นิ่มๆเลยอ่ะแบบนิ่มๆอ่ะ
เป็นแบรนด์แอดด้าที่วิ่งออกกำลังกายก็ได้ใส่เข้าป่าก็ได้ใส่ขับรถก็ได้ใส่เที่ยวก็ดีนะครับผมนะ
เออ จะบอกว่าเห็น
ราคา2 กว่าบาทเอง
เห็นเป็นยางอย่างเงี้ยนะไม่ลื่นนะเพราะว่ามันนี่เขามีปุ่มกันลื่นจ้ะ
ใช่ แล้วก็ ทนด้วย
อืม
นะใส่สบายด้วยกระชับเท้าไม่ทำให้เจ็บเท้าทุกคนนี่สวยมาก
อันนี้พี่แฝดซื้อให้เลยนะเนี่ย
ผมเตือนน้องอ่อมนะครับผมนะ
<laughs>
มีหลายสีให้เลือกมีหลายไซส์ให้เลือกนะครับผมไป น้องอ่อมเรามาหลังนี้ยัง พี่สีครับผมจะพักอย่างนี้กับน้องอ่อมนะ หลังนู้นก็พักได้ บ้านน้องจะปาใช้กิจ
เข้าฝั่งนี้
ว้าว
จะนั่งฝั่งนู้นไหม
สามารถนอนได้
จะฝั่งนู้น
เดี๋ยวขึ้นบนนี้ไปก็ได้ขึ้นไปนั่งบน
โอเคได้ เสียงน้ำไหลแรงมาก
น้ำดังมาก อ๋อมันว่ามีสองเส้นนะน้ำอ่ะ
อะไรนะ
จะมีเส้นนี้แล้วก็เส้นนู้นคนละเส้นกัน
ถ้าน้ำป่ามาเนี่ยอันตรายนะตรงเนี้ย แต่ถ้ามาแรงๆอะนะ
แต่ว่าขึ้นไม่ถึงหรอก
ก็จริงอะมันสูงอยู่เนาะ
โอ้ขึ้นครับมาก
ก็เมื่อกี้ที่ให้ไปเนี่ยเดี๋ยวคุณยายเขาก็เอาไปแบ่งคนอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วครับ
อ๋อ
ใช่ฝนตกทำอะไรไม่ได้เลย
ฝนนะครับตกกระหน่ำลงมานะครับผมนะ คุณป้าเขาใจดีมากอ๋อม ให้ตามสบายเลยนะอาจจะเป็นว่าผู้นำพงเนี่ยสั่งไว้นะ ถ้าผู้นำพงเนี่ยมันเจออ๋อมที่นี่คงจะตกใจดูเลย
<laughs> พี่แฝดรู้นะ พี่แฝดรู้ใช่ไหม
โอ้
รู้ว่า
มันก็รู้สึกดีกับน้องอ๋อมใช่ปะล่ะ
แล้วพี่แฝดรู้สึกอย่างไร
ถามว่ารู้สึกอย่างไรเหรอ
ก็เฉยๆ
มันเป็นเรื่องที่
เขาอาจจะไม่ได้ชอบหรอกก็อาจจะเอ็นดูเราในความที่เราเป็นเด็ก
ใช่
ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เก่งเก่งกล้าอย่างนี้เหรอ เอาไฟไหมพี่จุดไฟให้หรือว่าไม่ต้อง ด้านหลังนี่เป็นบ้านน้องจำปากับชายกิจนะ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่เพราะว่าต้องทำการเลิกลากันไปแล้ว จำปาไปอยู่กับลุงมั่นนะพี่นะลุงมั่นก็คือพ่อของน้องนะ
เราได้ข่าวบ้างไหม
ก็ปกตินะก็ชายกิจก็ไปเจอพ่อน้องมาอยู่ ใช่ อ๋อคุณลุงในหมู่บ้านนะพวกเขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อนะอ่อนสังเกตไหม
เนาะ
ผู้ชายจะถอดเสื้อกันใส่กางเกงตัวเดียว นะ
ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้าน ลับที่หนึ่งอะเนาะ
แล้วก็สังเกตเลยว่าที่นี่ จะ รู้สึกว่า มันลึกแล้วก็มันก็เงียบสงบมาก คือพี่ครับถ้าได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ ผมว่าพี่ๆทุกคนคงจะฟินมากๆนะ
นอนฟังเสียงน้ำนะ
เสียงน้ำดังมากๆเลยนะเราลืมเอาไมค์มาเนาะ เอาไมค์มาพูด เสียงน้ำดังฝนก็ตกตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากนั่งอยู่กับน้องออมที่นี่ รอให้ฝนหยุดก่อนนะ หนาวหนาว อยากก่อนนะแต่พี่ FC จะหาว่าผมฉวยโอกาสอีก
<laughs> หาพูด ซีโอ พี่แฝดเล็กเนี่ยดูคิดไม่ซื่อนะ อุ้ย อุ้ยหมวกคุณลุงเท่มากเลยอะ
ใช่ นี่คุณลุงอีกคนนะพี่ๆนะ
ฝากหยิบกล้องให้หน่อย FC ดูนี่คุณลุงไปไหนไม่รู้ว่าใส่เสื้อนู่นใส่หมวกไปแล้ว หมวกอย่างเท่เลยอะเอาอะไรมาทำไม่รู้อะ
ตรงยังแบดเลย
หมวกกันน็อกเหรอ
หมู่บ้านที่เก่าๆที่ไม่มีไอ้กระจกที่หน้า
อ๋อ <laughs>
เท่นะ
น่ารักดี
ดูครับดูบรรยากาศรอบๆอากาศดีมากเลยนะที่นี่ ทุกคนนะพี่ อากาศ
อากาศเย็นสบายเนาะ ทำไมวันนี้ทรงผมเท่จังอะ
ใส่หมวกมาดิ
<laughs>
อากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อไปนะผมอาจจะ
ถ่ายเป็น EP ถัดไปตอน
ใช่
ทัวร์แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่
ใช่ และ
รอฝนหยุดก่อน
ผมอาจจะ พาน้องออมไปดู บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ ในหมู่บ้านนี้เชื่อว่าเป็นบ่อของคนในเมืองบาดาลหรือชาวนาคาคนพญานาคเนี่ยออกมา ทุกปีปีละครั้งนะเขาจะออกมา ให้เห็นแล้วก็ออกมานั่งสมาธิตรงบ่อน้ำตรงนั้นพี่นะ ถ้าเราโชคดีเราก็จะเห็นนะผมว่ามันอาจจะออกมาตอนกลางคืนนะออม จะออกมาชุดขาวเลยเป็นเหมือนคนในเมืองบาดาลจริงๆเลยนะเรื่องจริงเลยนะเรื่องนี้ คุณลุงครับ ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้จะเป็นคุณลุงที่ดูแลที่นี่นะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละเป็นไงสบายดีไหมครับลุง
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม้อ่ะ อันนี้แต่งสอง โอ้โชว์กับมา โชว์กับ ไม่ได้โอ้แหละนะ อ๋อ แต่งมาปั๊บ เขากำลังทำตรงนะสร้างกำลังทำก็คือ ตอนนี้ สร้างเรื่อยๆแล้วนะ โอเค คุณลุงเจ้าของที่นะครับผมนะเป็นคนดูแลพื้นที่หมดเลยนะครับผมนะเจ้าของที่ อายุเยอะแล้วแต่ว่าแข็งแรงมากนะทุกคนนะ บ้านสวยมาก เฮ้ยดูกันนะ โอ้ จะขึ้นอีก โอ้เขาบอกว่า น้ำนี่ ยังไม่ขึ้นสูงขนาดนั้นยังขึ้นได้อีกสูงได้อีกนะนี่แค่ยังเล็กน้อยอยู่นะทุกคนนะ ยังขึ้นได้อีกอ๋อมน่ากลัวมาก
เมื่อกี้ถามอะไรคุณลุงบ้าง
ก็หลังนี้สร้างเสร็จไม่นานก็น้องชายผมด้วยก็ต้องแต่สร้างให้อยู่แต่ว่าถึงเวลาเลิกกับน้องจำปาก่อน น้องก็ไม่มาอยู่ด้วยบ้านหลังนี้ ก็สงสารน้องนะแต่ว่ามันต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะเป็น เรียกว่ากฎแห่งกรรมนะ
หลายคนก็บอกว่าให้ไป หาวิธีหาถอนคำสาปเนาะทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าใครถอนก็คือคนนั้นจะตาย อย่าให้ลองเลยนะอย่าให้ลองอย่าให้เป็นภัยกับคนอื่นเลยดีกว่าถามว่าเราได้ติดต่อไปเข้าไปไหมเราติดต่อเข้าไปทุกคนไม่ว่าจะเป็น อะไรนะน้องแดงอะไรนะน้องแดง
ลุงสาม
ติดต่อไปแล้วไม่มีใครเขารับหรอกทุกคนถ้าถอนคำสาปแล้วตายอะเนาะคนถอนนะตายไม่ใช่เราไม่ใช่น้องกิจกับน้องจำปานะ
มันเป็นคำ การของสัตว์ที่โหดเหี้ยมที่สุดแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่มีใครกล้าทำมัน
ไม่อยากให้คนอื่นเขาเข้ามาเดือดร้อนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ย หยุดคอมเมนต์เนาะว่าให้ไปหาคนนั้นคนนี้ออมมองว่า เราไม่ใช่ว่าเราไม่อ่านคอมเมนต์เราอ่านนะเรารู้ก่อนที่ FC จะคอมเมนต์ด้วยซ้ำว่าเราต้องไปหาใครเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่
อืม
เราไม่ได้แบบว่ากระตือรือร้นอะไรไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่คิดมากไม่ซีเรียสนะเราก็ซีเรียสนะเรื่องแบบนี้นะแต่ต้องฟังความของน้องทั้งสองด้วยน้องเขาทั้งสองเนี่ยเขายินดีที่จะ แยกกันเขายินดีที่จะเลิกกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวและที่เหลือเนาะก็ทุกคนอย่าไปเดือดร้อนแทนน้องเลยดีกว่าแบบ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรน้องจำปาเขาก็โอเคที่จะอยากไปอยู่กับพ่อแม่เขา
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วแหละที่เหลือน่ะ เพราะว่าคนรอบข้างก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วที่เหลือเขายินดีที่จะแยกย้ายแยกทางกัน
อืมแล้วก็ตอนนี้
ก็เขาก็เป็นเพื่อนของกันได้เนาะ
กลายเป็นเพื่อนกันได้เป็นพี่น้องกันได้แล้วก็ตอนนี้น้องจำปาเริ่ม happy ขึ้นเพราะว่าอยู่กับพ่อแท้ๆที่รักแล้วก็ดูแลเขาแล้วก็แม่แท้ๆของเขานะ
แต่ถามว่าวันนี้มันอาจจะยังแบบทำใจไม่ได้หรอก น้องกิจก็ยังทำใจไม่ได้น้องจำปาก็ยังทำใจไม่ได้หรอกทุกคนก็ต้องมีมุมแบบเสียใจมันเป็นความรู้สึก ลึกๆอยู่แล้วล่ะแต่ทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่ามันเขาเลือกที่จะอะไรนะทำแบบนี้เนาะเขาเลือกที่จะ
อืม
ตัดสินใจแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องไปหาทางออกให้เขาแล้วล่ะ เราถือว่าเราช่วยเต็มที่แล้วนะ FC ก็เต็มที่แล้ว FC ก็คอมเมนต์บอกเต็มที่แล้วเขาไม่อ่านก็เรื่องของเขาเอางี้ดีกว่านะ ออมเองก็ได้บอกแล้วพี่แฝดก็ได้บอกแล้วไม่ มันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วแหละที่เหลือน่ะเนาะ ไอ้เรื่องถอนคำสาปน่ะออมรู้ว่ายังไงมันต้องมีสักคนแหละที่ถอนได้นะ แต่ไม่มีใครเขาอยากเสี่ยงทุกคนถ้าต้องตายใครจะมา
ลุงเลี้ยงผีก็ทำได้แต่ลุงผีบอกเราว่าถ้าเขาทำเขาก็ตายแล้วจะเอาไหมล่ะ
จะแลกกับ
ผมไม่เอา
แล้วจะไปแลกกับชีวิตคนอื่นมันก็ไม่คุ้มไงเนาะ อย่าลืมว่าคำสาปแต่ละคำสาปมันไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคนนั้นก็เคยโดนคนนี้ก็เคยโดนนะ ก็ถือว่าบอก FC ไปผ่านช่องนี้แล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกอีกนะว่า เจ้าของช่องเขาก็อ่านเม้นต์อยู่เห็นว่า <coughs> มันจะไม่สบายอยากนอนบ้านเธอ
นี่จะโดนลิขสิทธิ์นะอย่าร้องเลย
<laughs> มีใครอยากฟังอ่อมร้องเพลงไหม <laughs>
ลิขสิทธิ์นี้แย่เลยนะ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้กลับไปถ้าไม่เกินบ่ายเดี๋ยวไปแวะบ้านพี่แฝด
เกินแน่ๆไม่ต้องห่วง
เดี๋ ยวเราจะไปนั่งร้องเพลงกันนะ
อืม
ไลฟ์สดดีไหม
อืม
เพราะว่าอ๋อมน่าจะกลับบ้านเย็นๆเลยน่าจะกลับบ้านเย็นเพราะว่ากลับไปห้องก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวไปแวะเล่นไปแวะเยี่ยมแม่พี่แฝดด้วยว่าตอนนี้ดีขึ้นยังเป็นไงบ้างแล้วก็
อืม อยู่กับหลานสองคนวันนี้
อยู่เห็นว่าอยู่กับน้องยินดีกับน้องพอใจนะ FC ก็ได้จะรู้จักกันดีนะ
อืม
หลานสองแสบนะ อ๋อมชอบไปเล่นกับหลานพี่แฝดนะมัน เด็กมันตลกอะทุกคน <laughs>
เด็กกล้าพูดกล้าแสดงออก
มันไม่ใช่เด็กที่แบบว่าแบบไอเนี่ยเนาะเขินอายอะไรอะแบบ <coughs> เข้าหารู้จักเข้าหาผู้ใหญ่นะ เอาแล้วเหนื่อยแล้วกระเป๋า สีแดง โอเคทุกคนเดี๋ยวอาจจะต่อเป็น EP 2แล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอปิดไว้ก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรแล้วไป บ๊ายบายนะคะ คน
สวัสดีครับ